กูพวกแมนครับ มาม่าหมูสับ ผาแดงหลวงฮะ คือต้องอร่อยที่สุดในโลกแหมนี่เราหลังจากที่เราสับหมูเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ มีอยู่สามห่อห้าคน เราก็ต้องมาแบ่งกันนะครับ
เนี่ยครับ
เดี๋ยวเราใส่น้ำเยอะๆนี่เราก็ใส่หมูสับรองข้างล่างนะฮะ นี่เราต้องเอาให้ทุกหมดทุกเม็ด อ่า หนึ่งสองอ่ะนั่นเหลืออันนึงฮะ เราก็จะแบ่งกัน อันนี้ <laughs> ของนี่ของกูไม่ได้ใส่เลยเว้ย
เราต้องกินให้หมด
นี่
ต้องขนไปกินนะ มันว่าขยะลงไป
นี่ครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวออกมาก่อน อ่า แบ่งเพิ่มเติมอีกหน่อยนะครับ ให้มันปล่อยมันอืดๆ มาม่า หมูสับ ผาแดงหลวง
นิดหน่อยนะ ถ้าเป็นกองพยายามล้นมัน
แบ่งเท่าๆกัน มันคือมาม่า
แดงหน่อย อันนี้มันปูนจริงนี่หว่า
ร่วมสาบานนะครับ
นี่มันปูนจริงนี่หว่า
หนึ่ง สอง สาม
เดือนมือแล้วครับ
นี่สักหนึ่งนะครับ
เทจากขวดพี่โอ้โห
พริกอันที่สอง หนึ่ง เดี๋ยวน้ำน้ำร้อนยังครับ
ร้อนแล้วครับร้อนจนระเหยหมดกาแล้วพี่
โอเค โอเคครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวมาเทแล้วครับ
ควันออกทั้งสองสามรูแล้วพี่เท
เท่าเท่ากัน ไม่หมดนะครับเดี๋ยวอีกซองนึงครับ นี่แบ่งเท่ากันห้าอันเลยครับ นี่ครับ เอ่อก๊อฟมีเครื่องปรุงพริกอีกไหมครับ
มีครับ
เอามาเพิ่มหน่อยครับ
นี่เทได้ยังครับน้ำร้อน
ได้ครับจัดไป
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
เอาเลยไหม
สองสาม
มาแล้วค่ะ
สี่ห้าโอ้เหมือนทำบุญเลยครับเหมือนตักบาตรหยอดเหรียญเลยครับ อ่าทีนี้เราก็เหลือ มันนี่แหละ ต้องแบ่งเท่าๆกัน อ๋อมันเป็นไข่ครับอ๋อขอบคุณครับพี่ ไข่แล้วก็แบ่ง สมควรนะฮะ มันเย็นฮะมันก็เลยลำบากครับ
รู้สึกว่า
เย็นก็เลยลำบาก
จะอยู่กระเป๋าใบใหญ่ครับพี่
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เชื่อไปก่อน
อันนี้คืออะไรต้มยำไม่ได้เดี๋ยวเสียรสชาติเอาแต่พริก
อืม
ได้อยู่
พริกป่นได้ไหม
ขยะ นี่ขยะ เผานะ
อ่ะพี่ป่นอย่างนี้ไหมพี่ป๊อก
เอาไหมครับ
ไม่เยอะ
ฮะเอามาเลยพริกป่นได้อยู่
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ขยะขยะเดี๋ยวไม่เผา
อันสุดท้ายครับ
อ่ะพี่พริกป่นกับน้ำตาล
เออเอาพริกป่นมาใส่หน่อยมันได้เผ็ดๆ
เผาได้ไหมขยะเผาเผาเลย ไม่มีใครเหม็นนะเออไม่เยอะ
เป็นยัง อันสุดท้ายแล้วครับ
เฮ้ยมันเป็นหมูหินหมูหมูหินภูเขาไฟนะอร่อยที่สุดแล้ว
ใช่แล้ว เรียบร้อยครับ นี้พริกป่นเราก็จะแบ่งเท่าๆกันห้าอันครับ
เอ่อเอ่อของผมไม่ต้องพริกป่นนะพี่
โอเคครับเอาใส่ไปนิดเดียวงั้น
อืมนั่นแหละ
หนึ่งครับสองครับสามครับสี่ครับห้าครับหกครับเจ็ดครับแปดครับ
ตอนนี้เดียวพอ
น้ำตาลไม่ต้องใส่ครับเราจะทำการเทน้ำนะครับ
พี่วางมีดซะเสียวพี่วืดมากเลย
ป๊อป
ครับ
กระป๋องหนึ่งนะ
อะไรนะ
พี่กระป๋องหนึ่งนะ
ครับ
โคกโคก
ใส่น้ำแล้วครับมาม่านี้อร่อยที่สุดในโลกเลยครับ
ไม่ได้แช่เลยพี่
นี่ครับ
หลังรถพี่
ร่วมสาบานเลยครับ
ไม่มี
อร่อยสุดๆครับ
โอ้โห
มาม่าโกโป้งแมนครับ
จ้าด้วย
ยอดจริง นะครับ คราวนี้เราก็รอเวลาเดียวครับ
อันบนของผมใช่ไหมพี่
อันอันพริกอันนี้ครับไม่ใส่พริกใส่พริกน้อยครับ
เอา
โอเคครับมาม่าเรียบร้อยครับ